อืม นี่ครับ นี่ นะครับมาให้ทุรังกับแม่หิวข้าวหลายครับ ไม่ต้องเหนียงมากครับ คลิปนี้หิวหลาย บรรยากาศในเมืองครับ มันไส้กรอกข้าวอยู่แล้วมันมีข้าวอยู่แล้ว
ใช่ ไส้กรอกมันผสมข้าว
ครับ โอ้โห ที่จริงเราไม่ต้องกินกับข้าวเลยนะมันมีข้าว
อือฮึ
แต่ว่าข้าวมันน้อย
อือฮึ ดึงออกจากไม้ลูก ไม้มันจะทิ่มปาก ทิ่มไหม
ไม่เห็นอ่ะ
อ่า ระวังนะ ถ้างั้นอ่ะ
ครับ
บรรยากาศดีไหมน้องกัดเนาะ บรรยากาศดีเนาะ
ครับ ลมแรง ลมเย็นดี
อือฮึ
อากาศก็ดีด้วย
อือฮึ
แต่ว่าหญ้านี้เขาทำสวยนะมันเนาะ
อืม
แบบทำเป็นโครงอะไรพวกนี้
ตัดแล้วก็แต่งเหรอลูก คล้ายๆว่าเขาปลูกไหมน้องกัด ปลูกเป็นพุ่มแล้วก็ตัดเป็นรูปนั่นรูปนี่นะแม่ลูก
ครับ
นี่แหละเขาเรียกว่าศิลปะ
รูปไหก็มีนะอยู่ตรงหน้าอันนั้นนู่น
ไห
ครับ หายเป็นรูปหญ้า
นั่นแหละ อ่า หญ้า อาหารประจำ เอ่อ ถ้าเกิดว่าจังหวัดอุดรธานีของเรา ถ้าเกิดนึกขึ้นได้ อยากกินอะไรลูก อะไรที่อยู่แม่หนูห่อน่ะ หนูห่อประจำอ่ะ มีผักมีอะไรด้วย เขาเรียกว่าอะไร
อะไร
มีแผ่นแป้ง มีขนมจีน มีผักเยอะๆ เขาเรียกว่า
แหนมเนือง
นั่นแหละ ประจำจังหวัดอุดร แหนมเนือง
อ๋อแหนมเนืองไม่ใช่แหนมเนือง
เหรอ
อืม
ถ้าเกิดว่าเห็นไหคือจังหวัด
อร่อย
ใช่ลูก น้องกัดเป็นคนอุดรเด้อครับ เป็นคนอุดรอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานี น้องออกัสอายุ
หกขวบครับ
โอเค
ข้าวหมดแล้ว
ข้าวหมด <laughs> เดี๋ยวน้องออกัสลาท่านผู้ชมไปก่อน น้องกัสปั้นข้าวยังไม่เป็น แม่ทำข้าวให้น้องออกัสก่อนนะคะ